วันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับ เราที่เรามา ทำสวนตัดหญ้าที่ ตำบล หนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้พอดีเราว่างก็เลยมา ตัดหญ้าที่ที่ของแม่พอดีแม่เขาจะขาย อยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญ เนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวา นี่ครับ สวยๆมีน้ำ มีน้ำประปาไฟเข้าถึง ขอหม้อมันก็ใช้ได้เลย
เขาปลูกเยอะนี่นี่ถูก
แล้วก็มี
สามหมื่นสี่
ประปาอยู่หน้า
ไอ้นี่ก็รางวัลที่หนึ่ง
ที่เลย
มันเป็นตัวหน้ามันไม่ใช่ตัวท้าย
อยู่หน้าที่เลยแค่เอามิเตอร์มาติดก็ใช้ได้เลย
มันของเราเป็นสี่เป็นห้า
นี่ครับ
แล้วลงท้ายด้วยสามสามอะไรวะสามเก้าสองมั้งพี่บอกห้าใบ
ของเราจะยาวติดข้างบ้านนี้เลยยาวไปนู่นเลย หน้ากว้างประมาณ
เนี่ยถ่ายใส่โทรศัพท์ไว้ ให้เพื่อนดูแต้มเดียวสามสิบล้าน
สิบถึงสิบสอง เมตร ลึกประมาณ
เสียดายมากเลยแล้วมันจะยกอย่างเงี้ยให้เพื่อนมันว่าเพื่อนมันอยู่เมืองอื่น บอกก็เป็น
ห้าหกสิบเมตรได้ประมาณความลึกนะ
ถ้าถ้าน้าถูกวันที่หนึ่งเออเอาเขาพูด
กว้างสิบสองลึกหกสิบ
เลยไม่ถูกเลยทีนี้มางวดนี้กินเรียบ
นี่ครับ เข้าซอย ฟาร์ม ไอไอ ซอยเยื้องๆกับวัดหนองตากาย ตรง ขวามือเลยวัดหนองตากายมาปั๊บจะอยู่ขวามือ ปากซอยจะเขียนว่าฟาร์ม ฟาร์มอะไรก็ไม่รู้นะแต่เขียนว่าฟาร์ม แล้วก็เข้ามาในซอยประมาณสักห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรปั๊บวิ่งตรงเข้ามาสุดๆเจอสามแยก
เฮ้ยไอ้ที่มัน ไอ้ที่มันป่วยไม่ใช่ลักษณะนี้นี่หว่าเขาบอก
เลี้ยวซ้าย
อ๋ออยู่ตรงนี้
เลี้ยวซ้ายเสร็จปั๊บตรงมา
เดี๋ยวป้อมข้อมือไม่ดี
จนสุดทางสุดทางก็เจอสามแยกเลี้ยวขวา
มันเป็นมันเป็นที่นู่น
เลี้ยวขวา
แล้วตามตามข้อปวดหมด
ตรงมาประมาณสัก ร้อยถึงสองร้อยเมตร จะมีซอยอยู่ขวามือ ตรงข้าม สวนอ้อย
มาจากไหน
ตรงข้ามสวนอ้อย
เป็นผู้หญิงนะ
อ่าจะเข้าซอยมาประมาณสักห้าสิบเมตร
คาถาอะไร
สี่ห้าสิบเมตรจะถึงที่
ไม่มีอะนวดแล้วเหยียบ
จะถึงหน้าที่แปลงนี้
ใช้เท้าเนี่ยมัน
นะครับ ถ้าสนใจติดถ้าสนใจก็ติดต่อ
ควรจะใช้
คุณหมูได้เลย
พระผู้ชาย
หน้าที่สองร้อยตารางวาอยู่ตำบล
เนี่ยเนี่ยเหยียบ
หนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่ที่ถมแล้วนะ แล้วก็ถมเป็นเนินไว้เป็นปลูกบ้านอยู่ อยู่ถึงกลางด้วย พอดีวันนี้ผมเลยมาตัดหญ้า ตัดได้ครึ่งทางไม่เสร็จ
เหยียบเนี่ยเหยียบเท่าไหร่เราเหยียบไล่ไล่ไล่ไปอ่ะ
โอ้ งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
พาไปอะที่ไปขึ้นนคร
ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ที่ที่นี่บอก
โทรหาคุณหมู
องค์ใหญ่
สวัสดีครับ
เนี่ยนะเขาจะสร้างพระพุทธรูปองค์เริ่มเลย โอ้ยไป